ครับ
วันนี้ภูผามาทำอะไรครับ
มาย่างมาย่างอะไรเนาะจำไม่ได้ ย่างเนื้อ
กับปลาหมึก
ย่างเนื้อกับอะไรครับ
กับปลาหมึกครับ
แล้วก็ปลา
ไหนขอดูหน่อยสิ
แล้วก็ปลา นี่
ไหนขอดูหน่อยโอ้ไหนไหนหยิบปลาให้แม่ดูหน่อยสิไหนหยิบปลาให้แม่ดูหน่อยสิ
อืม
ไหนหยิบมาหยิบมาเร็วหยิบมาเร็วเร็วโอ
อืม้
ยน่ากินจังเลยอ่ะย่างอร่อยไหมเนี่ย
แย่ปากเลย
ย่างอร่อยไหมครับ
อร่อยที่สุดในเอเชีย
อร่อยที่สุดในเอเชียเลยเหรอ อันนี้เป็นอะไรเป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ เมนูวันหยุดของใคร เมนูวันหยุดของใครครับ
ของหนู
ของหนูอุ๊ยน่ากินจังเลยอะ
กะเพราก็เริ่ม เริ่มสุกแล้ว
ไม่ใช่กะเพราครับ อันนี้เขาเรียกกระเทียมครับลูก
กระเทียม โอ้ย มือร้อน
ระวังนะครับ
ครับ
เด็กๆเล่นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ
ครับอู้
ว้าว
ไฟไหม้เลย
โอ้ยน่ากินจังเลยอะโอ้
ดูว่าไฟไหม้ เอา
ยระวังร้อนนะ
โอ้ร้อนมาก อยากกินลูกตะหนูอยากกินหมูกระทะ
อันนี้นะคะ เป็นเนื้อเป็นอะไรนะป๊าป๊าทำอะไรนะ เนื้ออะไรนะคะ
สเต็กเนื้อ
ทำเนื้ออะไร ทำสเต็กเนื้อส่วนภูผาทำอะไรลูก
ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไรครับ
นี่
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
ควรเลี้ยงปลาด้วย
เหรอครับ
เลี้ยงปลาคาร์ฟกับเลี้ยงปลา เลี้ยงงู
เหรอ
ปลาไหลลูกปลาไหล
เราเลี้ยงด้วง
เขาเรียกปลาไหลครับลูก
ปลาไหลแล้วก็เลี้ยงด้วง
นะครับไหนปลาไหลภูผาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงตู้
ไหนปลาไหลหนูอยู่ไหน
อยู่ในน้ำ
โอ้โหเลี้ยงเองเหรอ
เลี้ยงเอง
ใครซื้อให้
แม่
แม่ซื้อให้หนูชอบเลี้ยงแบบนี้เหรอ่ะลูก
แม่ มันนอนอยู่
มันนอนเหรอ
มันแกล้งตาย
อืมมันแกล้งตายได้ด้วย
มันนอนอยู่
วันนี้ภูผามารีวิวอะไรรีวิวปลาไหลภูผาเหรอลูกเหรอภูผาผาครับ
พอจับมันตัวนิ่มๆ
ตัวนิ่มๆเลยเหรอครับ
เหมือนเหมือนหมูสเต็กนิ่มๆรสเหมือนรุ่นรุ่นแลเลย
อืม อะไรรุ่นรุ่นแรครับ
อืม
มีเดียมแรใช่ไหมครับ
เฮ้ยมีไฟด้วย
ไหนไฟ
อืม
ไหนไฟครับ
มันเป็นกระทะ
อืมระวังนะครับ ระวังร้อนนะครับ ลูก
มันมีมันอยู่ด้วย
ออกไป
โอ๊ยอ้า
ระวังนะ ระวังลูกด้วย
มันร้อนที่สุดในไอเชียกดตะไคร้ให้หนูด้วยครับกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย